สวัสดีครับ พบกับบริษัทอัคระโซลูชั่นนะครับ กับเช้าๆนะครับวันนี้ที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลงครบเซตนะครับ ลิฟต์ตั้งศูนย์นะครับ เครื่องถอดเครื่องถ่วง ปั๊มลมพูม่านะครับ แล้วก็ ลิฟต์ คันบนนะครับสามตัวนะครับ กับเช้าๆนะครับ ที่สตึกบุรีรัมย์วันนี้ รถเฮียบเราก็มาถึงแล้วนะครับก็นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็จะได้การจัดลงเข้าที่นะครับ ครับ นี่เป็นแท่นอัดนะครับเป็นลิฟต์คานบนนะครับ ยี่ห้ออัลต้าลิฟต์ของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นแทงพักลมนะครับ ห้าร้อยลิตรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปั๊มลมนะครับปั๊มลมพูม่า ครับก็จะ เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับถ่ายดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำลังจะ รื้อของนะครับแล้วก็จัดลงนะครับ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องมือนะครับ ตู้เครื่องมือ นะครับ หลุมนี้ก็จะเป็นเครื่องลิฟต์ตั้งศูนย์นะครับ ลิฟต์ตั้งศูนย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมกับถังพักลมนะครับ ก็อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง ครับตัวนี้ก็น่าน่านี่ครับตรงนี้น่าเป็นจุดปั๊มลมนะครับและถังพัก ก็มีท่อโผล่มาให้เราอยู่นะครับ หกหุน ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจัดของลงก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับทีมงานช่างครับก็ได้เอาลง จากรถเกือบจะหมดแล้วนะครับ นี่ก็ประกอบไป เป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ก็แยก แยกตัวลิฟต์คันบนไว้นะครับเป็นเสาเป็นเสานะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นช่างใหญ่ของเรานะครับ ก็เตรียม เอาลิฟต์ตั้งศูนย์นะครับลงหลุมนะครับ นะครับ นี่ก็ นะครับทางช่างแก๊ปก็ประกอบ เป็นชั้นเครื่องมือนะครับของโตลินนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่จัดเข้าที่ครับเก็บของนะครับ นะครับวันนี้จะเป็นปั๊มลม พูม่านะครับ ก็เราเทสมาเรียบร้อยครับมีลมอยู่นะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น นะครับแม่แรงห้าตันนะครับ ถังน้ำมันเกียร์ ถังรองถ่ายนะครับวันนี้ถังดูดถ่ายแล้วก็ตัวแม่แรง สามจุดห้า ตันโหลดเตี้ยนะครับ นี่เป็นเครื่องถอดยางครับ ถอดยางนี้จะเป็น กล่องแขนนะครับก็จะเกะกะนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแขนนะครับ นี่ครับเครื่องถ่วงอัลต้านะครับแล้วก็ แท่นอัด โตโยนะครับสามสิบตัน ก็ลงอยู่ครับ พอ มันติด ติดตู้อยู่บ่ ครับ เรียบร้อยนี่ครับตู้ครับ ตู้ control ของลิฟต์นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่แกะครับก็จะเป็น เติมลมในโตนะครับเติมลมในโต พื้นๆนะครับ นี่เป็น อู่เปิดใหม่นะครับ อู่เปิดใหม่ครับอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ เป็น ลิฟต์ตั้งศูนย์ฝังพื้นนะครับฝังพื้น ก็ลงหมดเรียบร้อยครับลงหมดเรียบร้อยครับเฮียบของเรา ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะครับ กับทีมงานวันนี้ครับสามทหารเสือครับ สามทหารเสือ โอเคครับเดี๋ยวตั้งเสาตั้งอะไรครับ ต่อไป เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับหลังจาก ได้ระดับนะครับก็ตั้งเสาขึ้นคานนะครับ ก็ร้อยสลิงนะครับแล้วก็ใส่ สายไฮดรอลิกนะครับต่อกันเข้าไปนะครับ ก็ทำการเจาะพุกต่อนะครับ เจาะพุกนะครับ นี่ก็คานบนก็ติดเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวใส่แขนนะครับ ใส่แขนนะครับตัวนู้น ตัวที่สองกำลังเจาะอยู่นะครับ โดย น้องรองครับช่างแก๊ป ช่างใหญ่นะครับ น้องสุดท้อง นะครับของทีมงานช่าง นี่ครับช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่กำลัง ทำ ลิฟต์ตั้งศูนย์อยู่นะครับ ต่อสายไฮดรอลิกนะครับ ร้อยเข้าท่อนะครับ ก็ เป็นออโต้ลิฟต์นะครับ ออโต้ลิฟต์พอพี่เขาเจาะ ช่วยอยู่นะครับ ก็กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับวันนี้กำลังยังเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็จะสภาพก็จะรกนิดนึง แล้วก็เป็นตู้ชั้นเครื่องมือนะครับ โตลินครับตัวนี้ โตลินนะครับพร้อม พร้อมเครื่องมือนะครับ พร้อมเครื่องมือ ครบนะครับเครื่องมือพร้อมใช้งานนะครับ ครับพร้อมใช้งาน นี่ก็เป็นถังดูดถ่ายนะครับถังรองอย่างที่บอกนะครับ ก็อันนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เครื่องถอดยางพร้อมแขนช่วยกดนะครับ อัลต้าครับรุ่นแปดห้าห้าศูนย์นะครับตัวนี้ใช้ดีครับ คอแข็งครับตัวนี้คอแข็งแรง หนาแน่นครับคอตัวนี้ครับรับรองว่าตัว เมาส์ปากเป็ด ไม่กินแม็กแน่นอนครับไม่กินแม็กแน่นอนรับประกันนะครับ มาพร้อม แขนช่วยกดนะครับ คันเทพครับแขนช่วยกดตัวนี้ ใช้ง่ายครับตัวนี้ แล้วก็เครื่องถ่วงของเราครับ เอาต้านะครับตัวนี้ ดูกันชัดๆครับหน้าจอ นะครับ บอกเลยว่า ค่าเสถียรครับตัวนี้ แม่นยำแน่นอนตัวนี้ นะครับใช้เครื่องนี้ครับ จบแน่นอนครับจบแน่นอน ครับมาพร้อมแท่นอัดนะครับ แท่นอัด ของโตโย นะครับ ตัวนี้ครับ สามสิบตันครับ สามสิบตันนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับตัวอัดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ กับทีมงานครับวันนี้ครับที่ สตึก บุรีรัมย์ครับ สตึกบุรีรัมย์ นะครับ ถ้าเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับก็จะอยู่ ก่อนถึงตัวเมืองสตึกนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาครับก็แวะอุดหนุน ทางเฮียเขาได้นะครับ นะครับศูนย์นี้กำลังจะเปิดใหม่นะครับมองเห็นได้ชัดนะครับ ก่อนถึงไฟแดงตัวเมืองครับ ครับ เดี๋ยวถ่ายให้เป็นระยะครับกับ วันนี้ครับกับทีมงานบริษัทอัคระโซลูชั่นครับ กับวันนี้เราก็ test นะครับ test ลิฟต์นะครับ ขึ้นสามตัวไปเลยนะครับ นะครับก็ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับลิฟต์ อัลต้าคันบนนะครับ ครับส่วน ส่วนส่วนเครื่องถ่วงนะครับตอนนี้กำลัง ตีเขา train กันอยู่ พอ train ไปเมื่อเช้าครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็เครื่องถอดนะครับ ก็ เรียบร้อยส่วนปั๊มลมนะครับเดี๋ยวเอาเข้าไปไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่าท่อพี่เขายังไม่เสร็จนะครับ ท่อยังไม่เสร็จนะครับ ก็ปั๊มลมก็จะ test พวกเครื่องถอดก่อนนะครับ ดู ถังนะครับ นะครับก็เรียบร้อยครับถัง ถังเป็นที่เรียบร้อยเก็บสีเก็บอะไรให้ เนียนตายึดพุกด้วยนะครับ ยึดพุก ทุกนะครับทุกตัว ครับ ครับก็จะเอา ปั๊มลมมาต่อเข้านี้ครับจะเป็นสายอ่อนนะครับ เพื่อความยืดหยุ่นนะครับของปั๊มลมนะครับปั๊มลม เป็นลูกสูบนะครับ นะครับ ก็ จะประมาณนี้ครับของ งานสตึกบุรีรัมย์ครับ ก็ จบเสร็จสิ้น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ใครสนใจสินค้านะครับก็ติดต่อบริษัทอัคระโซลูชั่นได้นะครับ หรือจะสอบถามอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อช่างยุทธได้ นะครับอยากให้ช่างยุทธถ่ายอะไรให้ก็ พิมพ์ข้อความมาบอกนะครับ ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ